วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าชื่อเรื่อง ผีพรากวิญญาณแห่งวิหารดำ ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ณ ป่าลึกทางตอนเหนือของดินแดนที่ไม่มีชื่อ ซ่อนอยู่เบื้องหลังหมอกและเถาวัลย์รกร้างคือ วิหารดำ สถานที่ต้องห้ามที่แม้แต่ชาวบ้านละแวกใกล้ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยนาม วิหารนี้เคยเป็นที่บูชาสิ่งมีชีวิตโบราณที่ไม่ใช่เทพ หากแต่เป็นอสูรผีตนหนึ่งที่มีนามว่ากลานาคาต ว่ากันว่ากลานาคาตเคยเป็นมนุษย์ผู้ทรงศีลในอดีตกาลแต่ด้วยความแค้นที่สะสม จากการถูกหักหลังโดยลูกศิษย์ตนเอง เขาจึงสาปแช่งโลกก่อนตาย และในห้วงวาระสุดท้าย เขาใช้เวทมนต์อาถรรพ์เปลี่ยนจิตวิญญาณของตนให้กลายเป็นอสูรอมตะที่เฝ้าวิหารแห่งนั้นตลอดกาล ผู้ใดก็ตามที่เหยียบย่างเข้ามาในวิหารดำในยามเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงกระซิบเหมือนลมหายใจเย็นเยือกดังลอดผ่านเสาโบราณ และเมื่อเสียงนั้นเงียบไปผีตนนี้จะปรากฏออกจากความมืด ผิวกายสีนิลแตกแห้งเหงื่อและเลือดแห้งกรังบนเนื้อหนัง ตาแดงวาวและเสียงคำรามคล้ายสัตว์ป่ากับปีศาจรวมร่าง มันไม่ฆ่าทันทีแต่มันจะเล่นกับจิตใจของผู้บุกรุก มันสามารถเห็นความกลัวซ่อนอยู่ในก้นบึ้งหัวใจของเหยื่อ และใช้ความกลัวนั้นหลอกหลอนจนสติแตกบางคนหัวเราะบางคนร้องไห้ แต่ทุกรายลงเอยด้วยการไม่มีวิญญาณเหลืออยู่ในร่าง กลานาคาตไม่กินเลือดไม่ดื่มเนื้อ มันเพียงต้องการจิตวิญญาณที่หวาดกลัวเป็นอาหาร เพราะยิ่งเหยื่อหวาดกลัวมากเท่าไรพลังของมันจะยิ่งเติบโต และมันจะเข้าใกล้การคืนร่างมนุษย์เพื่อออกมาไล่ล่าในโลกภายนอกอีกครั้ง